เฮ้ยทุกคนลองดูดิเฮ้ยมันคืออะไรก็ไม่รู้ <laughs> เอาว่าลงไม่ลงหนึ่งสอง สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวของเล่นในร้านแม่ คลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวเป็นของเล่นนะครับที่อยู่บนแผงถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยเคยเข้าร้านค้าของชำอาจจะคุ้นชินกับของแผงๆแบบนี้นะครับมันก็จะมีทั้งขนมเห็นขนมอยู่ไหมมีขนมเดี๋ยวเอาไว้วันหลังจะมารีวิวขนมด้วยนะฮะแล้วก็จะมีของเล่นแบบนี้นะครับแต่ว่าวันนี้ของเล่นเยอะนะฮะผมก็จะมารีวิวแค่3ชิ้นเท่านั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าชิ้นแรกจะเป็นอะไรดึงเอาละดีนะเบลอันนี้ละกันเอาใจน้องๆหนูๆคุณผู้หญิงเลยนะฮะแทมแจมนี่คือกระทะนะฮะโอ้โหช่วงนี้นะฮะมีรายการเชฟกระทะเหล็กมีมาสเตอร์เชฟน้องๆหลายคนเนี่ยก็อยากจะเป็นเชฟนะฮะนี่จริงๆไม่ใช่แค่น้องผู้หญิงนะน้องผู้ชายเนี่ยอาจจะชอบก็ได้มาดูกันเลย ฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมไอ้ยาไอ้ยาเฮ้ยวันนี้เราจะแกงอะไรดีนะในนี้ก็มีกระทะนะอันนี้คือกระหล่ำปีนะฮะแล้วก็มีข้าวโพดโอ้โหข้าวโพดจิ๋วด้วยนะแค่นี้เองดูสิทุกคนและนี่ไข่นะฮะช่องเราก็ชอบเอาไข่มาทำคลิปเหมือนกันนะทุกคนและนี่ก็คือไข่ดาวน้องๆหลายคนชอบกินไข่ดาวนะฮะแล้วก็มีนี่ด้วยมีดนะฮะวันนี้เราจะมาทำแกงอะไรดีฮะเชฟ <laughs> หั่น ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปตอกไข่นะฮะอันนี้ต้องตอกไข่ ปัก เฮ้ยเสร็จแล้ว <laughs> โอเคเดี๋ยวมาดูของชิ้นต่อไปเลยดีกว่าฮะแอบซุกไว้ก่อนให้ทายว่าอะไรให้ทายว่าอะไรเหมาะกับน้องผู้ชายเหมาะกับน้องผู้ชายบอกเลยแต่จริงๆน้องผู้หญิงก็เล่นได้อยู่ดีนะเอาละนะจ๊ะนั่นก็คือดาดาสนุกเกอร์นะฮะ นี่ขาตั้งนะฮะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาประกอบดูนะจ๊ะ เป็นยังไง ขอดูก่อนนะ เอ๊ะใส่ยังไงนะ อ๋อใส่อย่างนี้ เฮ้ยเราขาสลับสีไปเลยนะสลับสีขาไปเลยประกอบง่ายๆแค่นี้เองเนี่ยฮะแล้วก็มีไม้นะฮะสำหรับเล่นสนุกด้วยนะฮะพร้อมไหมฮะถ้าพร้อมแล้ว ไม่ใช่นะ <laughs> ตะเกียบ ไม่น่าจะเห็นใช่ไหมเนี่ยฮะเขาก็จะนี่อันนี้เป็นลูกสีขาวนะเอาไว้สำหรับเล่นแทงนะฮะนี่อันนี้ก็จะเปิดออกแล้วจริงๆเขาก็ไม่ได้เรียงตามสีแบบนี้นะถ้าจำไม่ผิด เอาละทุกคน เอานะเอาว่าลงไม่ลงเอาว่าลงไม่ลงหนึ่งสอง ว้าว <laughs> ลูกขาวลงไปก่อน ลูกขาวลงไปก่อนเลยนะทุกคนโอ้โห โอเคเดี๋ยวเรามาดูของเล่นชิ้นต่อไปกันเลยฮะและตอนนี้นะครับเราก็มาถึงของเล่นชิ้นสุดท้ายแล้วนั่นก็คือจะดำช้ำช้ำเอานี้เลยแล้วกันนะทุกคน ว้าว ให้ทายว่าอะไรให้ทายว่าอะไรจึงจึง จึงอันนี้คืออะไรก็ไม่รู้นะทุกคน <laughs> มีใครรู้ไหมว่ามันคืออะไรเนี่ยผมก็ไม่รู้นะถ้าจะสไลม์ปะเราจะลองดูนะว่ามันเป็นยังไงทุกคนพร้อมไหมเอาเลยนะเทใส่อะไรดี เทใส่มือเหรอเอาล่ะทุกคนผมจะลองเทใส่มือเลยนะผมคิดว่ามันน่าจะเป็นสไลม์นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะไม่เคยเล่นเอาละ อ้าว <laughs> มันไม่ไหลลงมา ทุกคนมันไม่ไหลอ่ะคืออะไรอ่ะ อันนี้ยิบจิ้มเลยนะ เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรเนี่ย โอ้โห ทุกคนมันเหมือน มันคือสไลม์ไหมไม่เคยเล่นสไลม์ด้วยอ่ะโว้อะไรก็ไม่รู้อ่ะ โอ้โห โว้ อะไรอ่ะ เฮ้ย มันคืออะไรอ่ะ เห็นไหม เฮ้ยทุกคนลองดูดิเฮ้ยมันคืออะไรก็ไม่รู้ <laughs> เห็นไหม ดึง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 สไลม์เป็นแบบนี้ปะไม่รู้เหมือนกันอ่ะมีน้องๆคนไหนเล่นสไลม์อยู่นะฮะบอกผมทีว่ามันใช่สไลม์หรือเปล่านะฮะผิวสัมผัสมันแบบ เหมือน เยลลี่เลยมันไม่ติดมือนะเนี่ยเฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ เฮ้ย หล่น แต่ถ้าเกิดว่าไปอยู่บนดินอ่ะมันน่าจะติดนะทุกคนเราลองดูส่วนที่เหลือมันไม่ยอมออกมาด้วยเนี่ย โว้ ออกมา มันไม่ออกมา โว้โว้ทุกคนมันติดผ้ามาหน่อยนึงด้วยนะเนี่ย ดูดได้ไหมเฮ้ยมันไม่ดูดว่ะ มันติดผ้า เบล แม่จะว่าไหมมันติดผ้า เฮ้ย เขาไม่รู้หรอกเนาะเฮ้ยทุกคนอย่าเอาไป ทำกับผ้านะมันติดผ้านะเนี่ยเอาไม่ออกอะ จะโดนแม่ว่าเพราะวะแต่เป็นอะไรก็ไม่รู้ว่าทุกคนใครรู้คอมเมนต์มาแล้วกันนะนี่คือเรื่องราวในวันนี้ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับเฮ้ยไปเดี๋ยวแม่มา เอาทิ้งไว้งี้เอาอะไรมาปิดไว้ไหม เฮ้ย เดี๋ยวแม่รู้ว่าเอากระทะมาปิดไว้ ไม่รู้หรอกเนาะ ไป สวัสดีทุกคน
เรียนออนไลน์เลยไม่ได้เจอหน้าเธอ อยู่บ้านจนเพลอเพราะคิดฮอดจริงๆพอได้เจอกันก็ต้องเว้นระยะไม่ได้ไกลกันเลยสักทีนะ Oh no.